วัสดีครับ อันนี้ คุณชายเดินเล่นนะครับ แต่ว่าพามาดูของกินนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ทาน <laughs> ให้ดูเฉยๆ เป็นอาหารตา เมนูเด็ดของที่นี่เขาคือ ชุดโซบะกับเทมปุระ 2,400 นะ 2,420 เยน แพงไหมเอ่ย ราคาปานกลางธรรมดา อันนี้สิครับน่าทาน นะฮะ ไข่เซน บาราชิราชิ 1,980 นะ ราดด้วยซีฟู้ด แล้วก็มี ไข่ม้วนหั่น แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนอยู่ตรงกลาง อันนี้น่าทานอร่อย ส่วนอันนี้ก็เป็น ข้าวราดแกงกะหรี่ 1,430 แล้วก็ มีพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ ราดด้วยสแกลลอปกับกุ้ง แล้วก็อันนี้ทงคัตสึด้งนะครับ เป็นทงคัตสึ เป็น lunch box แล้วก็มีชุดของเด็กนะ มีแกงกะหรี่ แล้วก็ แฮมเบอร์เกอร์ นะฮะ หิวหรือยังครับ ก็อันนี้โอดังโกะ นะฮะ ดูน่าทาน นี่ก็เป็นบริเวณ ร้านภายใน สวน เมจิจิงกุ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ที่ร้านดอกไม้ใกล้ๆ นี่เขามีดอกไม้มาขาย นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อ อันนี้เป็นร้าน ขายโอดังโกะ แล้วก็มีที่นั่ง รับประทาน ที่เห็นตราสีแดงๆนี้เป็นสัญลักษณ์ น้ำแข็งใส นะฮะ เด็กๆเห็นสัญลักษณ์นี้แบบรู้ทันทีว่า มีน้ำแข็งใสขาย แต่นี้ร้านยังไม่ค่อยเปิดมากนักนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีพวกร้านเครื่องดื่มเป็นรถ บ้าน นะครับ 850 เยน <laughs> อันนี้ชุด โมริโซบะ โซบะอุด้งแหม refill ได้ครั้งละ100 เยนนะครับ เติม เส้นได้ นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีพวก อุด้ง นะครับ คิตสึเนะอุด้งก็เป็นเต้าหู้ทอดนี่อันนี้ เต้าหู้หวานทอด คิตสึเนะอุด้ง นะฮะ ส่วนอันนี้ข้างๆนะครับก็จะเป็นซันไซโซบะจะเป็นพวกผัก พื้นเมืองต่างๆนะครับผักในสวน นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาเกะอุด้ง มีเทมปุระ กุ้งทอดอุด้ง แล้วก็แกงกะหรี่ยอดนิยมนะครับ อันนี้ธรรมดามากยากิโซบะ แล้วก็ราเมงนะครับ มีหมูโชยุ ไข่ต้ม ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นหน้าเนื้อข้าวหน้าเนื้อ 750มีซาลาเปาไส้ถั่วดำ มันจู 150 เยน นะครับ ราคาก็ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อย่าไปคิดนะฮะ แลกเป็นเยนแล้วก็อยากทานอะไรก็ทานให้ ตามสะดวก อันนี้คาปูชิโน่ คาปูชิโน่500 เยน ก็เครื่องดื่มต่างๆ ที่ลานด้านนอกนี่ก็จะมีนอกชานนะครับ ที่ ซื้ออะไรมาทานแล้วก็มานั่งที่ด้านนอกนี่ก็สบายอากาศถ่ายเท โล่งปลอดโปร่งสบาย นะครับ ไม่ต้องกลัว โควิด นะครับ มา นั่งบริเวณด้านนอกนี่ อันนี้เป็นร้านขาย ของที่ระลึกนะครับ ขึ้นไปดูนิดนึง นะครับ ก็จะเห็น นี่ เป็นลานที่นั่งเล่น จิบกาแฟ เลยไปนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาหาร นะฮะ ด้านหน้าก็มี กาแฟไอศกรีมขาย